Sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.
ได้ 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 มันดีนะแม่ ก็คิดไปไม่ออกในเปลี่ยนน้ำไม่ได้เปลี่ยนจะห้อนด้วยการคิดไปรอดแต่ก็จะถึงน้ำก็ว่ามีแห้ง มันห้อนเลยเนี่ยพ่อก็แต่พ่อไปถึงน้ำก็มีแห้งก็จะว่าเป็น จะคิดเปียกไหนล่ะผมจะก็ว่าคิดเนี่ยพอประมาณ
สำหรับในมื้อนี้นะครับเนาะ
เขาจะเปียกได้คิดแต่ว่ามัน
เป็นมื้อเป็นวันที่สำคัญนะครับเนาะนะครับ คือบุญงานพระเวสบุญงานใหญ่นะครับเนาะนะครับในช่วงสงกรานต์นะครับเนาะนะครับพ่อพี่น้องก็ได้มาร่วม การร่วมงานนะครับเนาะก็ถือว่านะครับ มากหน้าหลายตานะครับเนาะรถจอดเต็ม ถนนทางนะครับทางวัดทางว่านะครับ ก็ ขออานิสงส์นะครับร่วมบุญร่วมศีลร่วมทานนะครับพ่อพี่น้องนะครับผู้มาร่วมทำโรงทานนะครับเนาะนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับเนาะ ได้มาร่วมงานยกช่อฟ้าในมื้อนี้กับวันที่ 14 นะครับเนาะเมษายนพ.ศ. 2500นะครับ67นะครับเนาะนะครับ มื้อนี้ก็คิดว่านะครับ เป็นมื้อที่ดีนะครับเนาะมื้อดีวันดีนะครับเนาะ มื้อยกช่อฟ้านะครับเนาะขึ้นนะครับทางบ้านดงสางควายนะครับเนาะตำบลนากวางนะครับอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับเนาะที่ว่าคนหลายนะครับเนาะ มื้อนี้โอเอนะครับสิมาถ่ายคลิปนะครับให้พี่น้องได้เข้ารับชม
วัดนี้ยกเส้นเดียวหกต่อเลยมือเดียว
FC ครับผู้เข้ารับชมติดตามนะครับทางช่อง YouTube ของเอดาวอุดรด้วยดีเสมอมานะครับเนาะนะครับกล่าวสวัสดีปีใหม่นะครับทุกๆท่านปีใหม่ไทยในปีนี้นะครับเนาะ โอเอก็ขอให้พ่อพี่น้องนะครับ ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผู้เข้ารับชมนะครับ ทั่วฟ้าเมืองไทยรวมถึงพ่อพี่น้องทางอุดรทุกๆท่านนะครับรับชมได้ทั่วโลกเลยสำหรับในคลิปแต่ละคลิปที่โอเอได้ลงให้พ่อพี่น้องได้เข้ารับชมนะครับเนาะนะครับ สำหรับในมื้อนี้ก็คิดว่าคนมาทำบุญนะครับทำทานก็คิดว่า หลายพอสมควรนะครับเนาะนะครับ มื้อนี้คือเป็นงานบุญใหญ่นะครับเนาะ ยกช่อฟ้านะครับเนาะนะครับเป็นมื้อสำคัญอีกมื้อหนึ่งนะครับเนาะ ทางนะครับวัดบ้านดงสางควายนะครับเนาะนะครับ ก็โอเอนะมาสำรวมในคลิปนะ มาขอบคุณนะครับเนาะ สำหรับผู้มาร่วมนะครับ ยกช่อฟ้า <coughs> ในมื้อนี้มาทำโรงถอกโรงทานนะครับเนาะ โอเอก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ผู้เว้าอยู่นี่ก็เฮ็ดโรงทานด้วยกันเด้อพี่น้องนะครับเนาะ นะครับ เฮ็ดแล้วแล้วนะครับเนาะ เสร็จภารกิจการงานก็เลยได้มาถ่ายคลิปให้พ่อพี่น้องได้เขารับชมนะครับ สำหรับในมื้อนี้คืองานบุญใหญ่ครับ งานบุญยกช่อฟ้านะครับเนาะ มื้อที่สำคัญนะครับ ก็ขอให้พ่อพี่น้องจงมีความสุขความเจริญเด้อนะครับ ผู้มาร่วมบุญร่วมศีลร่วมทาน รวมไปถึงผู้เข้ารับชมติดตามในคลิปของโอเอดาวอุดรด้วยดีเสมอมานะครับเนาะ นะครับ ครับ ขออานิสงส์นะครับเนาะ เอาอนุโมทนาบุญนะครับ สาธุ สาธุ สาธุเด้อนะครับ ขอให้พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญต่อๆไปนะครับ ในมื้อข้างหน้า หรือในวันข้างหน้าต่อๆไป สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรง ร่ำๆรวยๆ ทุกผู้ทุกคนแล้วกัน สำหรับผู้เขารับชมนะครับ ทางช่องยูทูบของโอเอดาวอุดรด้วยดีเสมอมานะครับเนาะ สุดท้ายท้ายสุดนี้ครับ โอเอนะครับเนาะ ขอกราบนะครับ ขอกราบนะครับ ขอกล่าวคำว่านะครับ กราบสวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ 4 นาทีกว่าๆนะครับเนาะ นะครับ พี่น้องผู้เข้ารับชม กราบสวัสดีครับ อีกครั้งกันแล้ว
ผู้ใดอยากมุงหลังคาไปมุง
ครับผม
แผ่นละตารางเมตรละ 2